Hello my friend
สวัสดีนะคะ สวัสดีครับนะครับ
วันนี้อยู่กับ วันนี้อยู่กับใครครับ
ทุกคนชื่อโจโจโจเอเอเอ
เฮ้ย เอาดีๆดิวันนี้อยู่กับใคร
อยู่กับพี่ดักและก็ดูดูดูนะครับ
วันนี้
เฮ้ยผมเป็นไรเนี่ยผมผมชื่อว่าต้นนะครับทุกคน
ใช่ เขาชื่อว่าต้น
ผม
และ
ผม
ไอ้จ้อย
ผมชื่อว่า ผมชื่อว่าโกนะครับผมชื่อว่าโก
โกน
ความจริงอาจจะชื่อว่าโจนะครับแต่ว่าผมตัดชื่อก่อนก็เลยชื่อว่าโกแทน
<laughs> แล้ววันนี้เราอยู่กับ แมป
เราอยู่เราอยู่ในแมปที่ชื่อว่าเอ่อ Power Skibidi Toilet Tycoon นะครับ
ใช่
จ้าพาวเวอร์ไทย
ยูฮู
ครับ
แล้ววันนี้เราจะมาสร้างบ้าน
นี่
เล่น
<laughs> วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านเองทำเป็นบาร์คราฟเลย
<laughs>
วันนี้ผมจะมาสร้างบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย มาทำไม เจ้าหนู อืมต้องเจอ ต้องเจอ
นี่ไอ้น้อง
เจอเลย เฮ้ย ไป ทุกทุกคนมาบ้านผม
เออเออกว่าดิกว่าดิกว่าดิ
มาบ้านผมทุกคน จบตีบ้านเออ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 
กูเก่งกว่ากูเก่งกว่ากูเก่งกว่านี่กูเก่งกว่า
โอ้ยจะตายเออ
กูเก่งกว่า
เออเออเออ เออ
ไปแล้วไปแล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้วบิดฆ่าแล้วบิด
เลโก้ <laughs> คาราบิดเลย
แล้วมี
ในนี้มีเงิน
อีกแล้ว
กูฆ่า
หกพันเจ็ดร้อย
คอย
บิดคอ
เราจะไปสร้างกันครับ กำแพงสี่ ชั้นสองเหรอ สร้างกัน เฮ้ย ไม่มีปิดตรงนี้ด้วย ระดับสุดโหด เฮ้ย <laughs> เห็น เห็น
นี่ครับแกตัวนี่มึงเอาแกตีนะเพื่อนครับเพื่อน
แอบป้องเธออยู่นะจ๊ะ
เพื่อนตัวดีเลย
เฮ้ย อยู่ตรงนั้นแหละ
กูโจจะมีวิธีเข้าบ้านมันง่ายๆอยู่
นี่
คือเราเข้าไปแล้ว
นี่ฮะฮะฮะ
ขโมยพลังติดแล้ว ขโมยพลังติดต้องทำไงนะลูก
ตาย งั้นก็ตายแล้วเธอ
เอ อตายเลย
เฮ้ยเราต้องหนีออกไปเราต้องหนีออก
สมา
แกหนีออกไปไม่ได้หรอก
ไปให้ได้
หนีออกไปไม่ได้หรอก
ไม่รู้จะไม่บอกไอ้ตาตอนนี้ไอ้ต้น
รับจะเอาเอา เอาเรียบร้อยเลย
กลัวต้นเนี่ย
<laughs> ต้นนั้นโหด
อ่าอ่าลองอัด นี่นะเป็นไงนะโอ้โหความมันมันได้บังเกิดแล้วไอ้ไอ้อัดไปเกียร์คีแล้วนะแบงค์
สองนาทีกว่าแล้ว
สองนาทีใช่ไหมประมาณอัดประมาณเจ็ดนาทีอาจจะมัน
อาจจะมัน
อ๋อเราได้
ลองเล่น
เราได้ของมาดาระเราได้ของมาดาระเราได้ของมาดาระ
เอ้ยมาได้ละเหรอ
เวลาเอ้ยเท่
ได้ของอะไรวะเนี่ย
เท่นะ
บอลไฟใบมีดโอ้โห
เฮ้ยบอลมินไม่ไฟ
อุ้ยไม้ไฟ วันนี้เราจะไป
บูฟอยหรือเปล่า
เราจะไปอัสเคโนยูเอ็มโอ บ้านคนอื่น สวัสดีชาวโลก
สวัสดีชาวต้า
มาแล้วแหละ
เนาะ
มาแล้วแหละไอ้หนุ่ม ตายไป
อัดเสร็จเองลองส่งในกลุ่มแล้วเราอาจจะฮานะ
แน่นอน กลุ่มลับกลุ่มส่วนตัว เฮ้ย เฮ้ยอะไรกัน
แย่ แย่แล้วแย่แล้วโอ้โหฉัน
เมื่อ
มันมีเรื่องปัญหากันแล้ว อะไรบิจ้าไม่เห็นมีปัญหาเลย โอ้โหแชทกลุ่มเราหลุด
ฮะ
ลายโลกทิ้งแล้ว
เดี๋ยวเราไล่โลกแล้วบิจ้า
ละลายแล้วทิ้ง ซื้อมาได้จะเป็นหน้าหน้าเก็บตังค์ซื้อ สิ่งนี้ดีกว่านะครับ
เดี๋ยวทำอะไร
โตแบบ
ได้เวลาทลายภูผาแล้ว
โอเค ก็ขอตัดไปตอนที่เอ่อมี skill
อ่ามัน มันไม่ ที่ทำ
ชั้นสองเลยก็แล้วกันนะครับผม
จากต่างๆ อยู่
ทุกคนครับจังหวะนี้เจอโป เอาเลยไงอืม
ไหนโป ไหนโป
มาดูดิ ไหนโปโอ้ยดูดิ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โปคนนี้ไม่ใช่โป
คนไหนโปนั่นนั่นนั่นที่บินอยู่นะครับเห็นหรือเปล่าครับสีฟ้านะครับก้อนฟ้า
เหรอน่ะน่ะน่ะคนไม่เกี่ยวอ่ะ
สีฟ้าอยู่บนฟ้าครับตอนนี้อยู่บน อยู่บนมันหายไปไหนแล้วล่ะ ไอ้สิ่งนี้ต้อง report ป่ะไอไอไอตัวฟ้าไอตัวฟ้า report
Report นี่นี่นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ตัวฟ้า
เราดีแล้วเราดีแล้ว
นี่
เมื่อกี้แบงค์เป็นไรแบงค์ตามไป
ชิตติ้ง
ใช่ เอ่อ
ว่าอะไร
อะไรดี เอ่อ
ฟราย
การโกงนี่ครับส่งมาแล้ว
ไม่ได้
เนี่ย ทุกคนดูดิ ดูดิ
ตามได้แล้ว
เฮ้ย
ดูไปดิ
หาย
เขาบินได้ทุกคนดูนั่นเขาบินเขาบินเขาบินพระเจ้าพระเจ้า
โอ้โห เขาไม่ได้
เอาสีพระพุทธเจ้า
พระเจ้า โอ้ god
ผม report พวกเรา
ยอดฟ้า
report เข้าไปแล้วนะฮะถึงแม้เราจะไม่อยู่ในหน้าจอแต่เรา report ไปแล้วนะฮะ
ใช่
โอ้
โอ้ย
โหตายฮะ
เฮ้ย เปิดเปิด เอา เอาละก็ขอ
เออเอง
ตัดจริงๆจังๆไปเลยไปแล้วครับตัดไปตอนที่เอ่อมี
เองตัดเองตัดไปแล้วใช่ไหมคลิปอ่ะเองตัดไปแล้วใช่ไหม
กิวด้านบนไปละ โอเคครับก็กลับมาแล้ว
โอ้ตอนตอนนี้
ตอนนี้ผมได้หมัดไททัน
ตอนนี้นะครับอ่าไอ
เดี๋ยวเลิกแล้วนะ
ไอบังไอซิ่ง Skibidi หัวมันได้
หมาเห่า
skill มาแล้ว นี้ผมต้องไปขโมยมันนะครับ ใช่ฮะตอนนี้ผมกำลังขโมยมันอยู่ไอ้บราสมันไม่รู้ไม่รู้แล้วโดนแล้วไง อ้าวครูดาวไง
ท่าน
ใช้สวนทำไม
ฮะมันคือ skill เดิมนะเอาเอาเอาเฮ้
เฮ้ ยโป๊
ย
โป๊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 บินได้บินได้บินจริงบินจริง
โป โปโปโป โป
พ่อมันตื่น
ผมผมผม report ไปแล้วนะผมเห็นมันนานแล้วไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ที่มันบินได้นะครับ ไม่ต้องห่วงผมว่าผมไม่ report นะครับตอนนี้พวกผมได้ report ไปแล้ว
เอาละคุณต้น
มันมันชั่ว
เอาละคุณต้นและคุณจ้อย
ดีเกินไปมันไม่จบ
ก็ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็
ก็เจอโปรแล้วเออ
แค่นี้แหละ สวัสดีครับ